สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรgacha นะครับ โดยใช้โปรแกรมนี่ครับ ES File Explorer นะครับ <coughs> คลิกเข้าไปครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เลื่อนลงครับ เปิดที่แสดงไฟล์ที่ซ่อนครับ เปิดแล้ว เข้าไปที่ Android ครับ แป๊บนึงครับ เข้าไปที่ Android Data ครับ แล้วเข้าไปนี่ RES ครับ แล้วก็กดค้นหา พิมพ์เข้าไปว่ากาชา แล้วคลิก ตกลงครับ นี่ครับ เราคลิกว่าอยากได้ตัวไหนครับ ผมจะลองมูนครับ มูน ไม่มี แป๊บนึงนะครับ Moon นี่ครับ นี่ Iron Moon ผมจะเอา Iron Moon ให้คลิกตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น 1 ครับ แค่นี้ครับ ลองไปเปิดดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ